จ๊ะ นงผณีเผยอีกมุม นุ่น ดำดง ทำไมใครๆถึงต้องรักน้อง จ๊ะ นงผณี นักร้องดังร่วมส่งกำลังใจให้นุ่น ดำดง นางเอกลิเก พร้อมบอกเหตุผลว่าทำไมจ๊ะถึงรักน้อง งานนี้คนเม้นต์มากมาย จากประเด็นดราม่าที่สังคมบนโลกออนไลน์กำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมาก สำหรับเรื่องราวของนางเอกลิเกสาวนุ่นเนตรชนก หรือที่รู้จักกันในนามนุ่นดำดง หลังจากประกาศลาออกจากคณะลิเกศรรามน้ำเพชร ทั้งน้ำตา ต่อมานุ่นได้มีการเข้าไปกราบลาแม่ครูดวงแก้วแม่ของพระเอกศรราม อย่างเป็นทางการ พร้อมยืนยันคำเดิมว่าไม่มีเวทีศรรามน้ำเพชรก็ไม่มีใครรู้จักดำดงคนนี้แน่นอน บุญคุณที่ไม่เคยลืมขอให้เคารพในการตัดสินใจกัน และหยุดพาดพิงถึงคนอื่นๆ จากนี้ขอเดินหน้าทำงานและทำมาหากินต่อไปตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดหลังจากที่นุ่นได้ประกาศโพสต์กราบลาแม่ครูดวงแก้วอย่างเป็นทางการแล้ว ทำให้แฟนคลับและเพื่อนๆในวงการลิเกต่างก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้นุ่นจำนวนมาก ซึ่งหนึ่งในนั้นมีนักร้องสาวสุดฮอตอย่างจ๊ะ นงผณีที่ได้เข้ามาส่งกำลังใจให้นุ่นเช่นกัน พร้อมทั้งยังเล่าเรื่องราวนิสัยอีกมุมของนุ่นด้วยว่านี่แหละเสน่ห์ของหนู ขอให้หนูเจอแต่สิ่งดีๆ ไม่ว่าจะเส้นทางไหนรักหนูนะ หลายคนอาจจะงงทำไมจ๊ะถึงรักน้อง จ๊ะเคยเจอน้องและอยู่ด้วยกันกับน้องจนถึงสว่าง ในขณะที่เราอยู่กับน้องเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้ว สิ่งที่เราเห็นเด็กคนนี้มันน่ารักจัง เป็นเด็กหัวอ่อนขี้เกรงใจ ใครให้ทำอะไรก็ทำ พอมาวันหนึ่งน้องดังมีกระแส เราก็โคตรจะยินดี จ๊ะเคยผ่านจุดมาแล้ว จุดที่สะดุ้งแสง ตื่นเต้นกับความดัง ตั้งตัวรับมือไม่ทัน แต่ติดจิตสำนึกของการเป็นคนคิดดีเท่านั้นจะทำให้เราสำเร็จ และพี่เชื่อว่าจากที่พี่เคยได้สัมผัสหนูอยู่กับหนู หนูจะต้องสำเร็จและไปอีกไกล ขอให้หนูเจอแต่สิ่งดีๆนะลูก และนี่คือข้อความที่จ๊ะโดนคอมเมนต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวของนุ่น ซึ่งทำเอาหลายคนต่างชื่นชมตามๆกัน และพากันไลค์รวมถึงแสดงความคิดถึงเพิ่มเติมอีกด้วย